ณ อาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณวัดพระธรรมกาย พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุบวชใหม่ ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาท รุ่นนานาชาติ ไอดอป ภาคภาษาจีน รุ่นที่ สิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประธานสงฆ์ นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายเครื่องอัฐบริขาร และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายผ้าไตรจีวร และไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะพระภิกษุก็ได้แปรแถวรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ที่ได้เตรียมอาหารแห้งมาร่วมตักบาตรด้วยความปลื้มปิติ ซึ่งโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติ ไอดอป ภาคภาษาจีน นับเป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพของวัดพระธรรมกาย เป็นโครงการสร้างสันติภาพโลก ผ่านสันติสุขภายใน ที่เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ ผู้มีความสนใจในพระพุทธศาสนา ได้มาเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านการอบรม โดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้าอบรม ได้ปฏิบัติตนเป็นพระแท้ ผ่านการฝึกทั้งด้านปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท และเน้นเรื่องการสอนสมาธิที่เข้าใจง่าย ปฏิบัติง่าย และสามารถนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ที่ผ่านมามีชาวต่างชาติหลายท่านที่เกิดศรัทธาซาบซึ้งในชีวิตสมณะ และบวชต่อ แม้จะจบระยะเวลาการอบรมไปแล้ว ถือเป็นการได้สร้างศาสนทายาทในพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น และได้สร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมต่อไปด้วยค่ะ
วันนี้ปลื้มมากเลยค่ะ ได้กล่าวอธิษฐานจิต มีความว่าตัวเองเบิกบานมาก อยู่ในบุญ <laughs> คิดถึงแต่บุญ เพราะว่าปลื้มมาหลายวันแล้วค่ะ ตั้งแต่ได้ข่าวว่า มีคนต่างประเทศมาบวชตลอดชีวิต ก็เลยปลื้มมาก คิดในใจเราเป็นเจ้าภาพก็ดีเนาะ เออ บังเอิญ พระลูกชายก็มาชวน ให้โยมแม่มากล่าวอธิษฐานจิตในครั้งนี้เลยก็ดูบทแล้วปลื้ม เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ ปลื้มมาก คุณแม่ได้มาใส่บาตรทุกรูปเลยค่ะ รู้สึกปลื้มมากๆ ขอให้บุญตักบาตรนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยกันนะคะ